คุณเคยสงสัยไหมว่า ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่มืดมิดนั้น ซุกซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง ลึกลงไปในมหาสมุทรที่แสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง มีปรากฏการณ์เรืองแสงลึกลับเกิดขึ้นอยู่เสมอ แสงสีเขียว สีฟ้า หรือแม้แต่สีแดง ส่องประกายวูบวาบอย่างน่าพิศวง ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่เป็นผลมาจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง ที่เรียกว่า Bioluminescence หรือการเรืองแสงทางชีวภาพ วันนี้เราจะมาไขความลับของแสงปริศนาใต้ทะเลนี้ไปด้วยกัน Bioluminescence เป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตสร้างและปล่อยแสงออกมาได้ด้วยตัวเอง กระบวนการนี้เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี โดยมีเอนไซม์ที่เรียกว่าลูซิเฟอเรสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ลูซิเฟอเรสจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่เรียกว่าลูซิเฟอริน โดยมีออกซิเจนและสารอื่น ๆ เป็นตัวช่วย เมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้น พลังงานจะถูกปล่อยออกมาในรูปของแสง ซึ่งเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สีของแสงที่ปล่อยออกมานั้นขึ้นอยู่กับชนิดของลูซิเฟอรินและลูซิเฟอเรสที่สิ่งมีชีวิตนั้นๆ มีอยู่ ลองจินตนาการถึงหิ่งห้อยในสวนยามค่ำคืน หิ่งห้อยกระพริบแสงเพื่อดึงดูดคู่ หรือเพื่อส่งสัญญาณเตือนภัย แสงที่หิ่งห้อยปล่อยออกมานี้ก็คือ Bioluminescence นั่นเอง ในทะเล ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ตั้งแต่แบคทีเรียขนาดเล็ก ไปจนถึงปลาหมึกยักษ์และแมงกระพรุน แล้ว Bioluminescence มีประโยชน์อย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ประโยชน์ของมันมีมากมายและหลากหลาย ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ ตัวอย่างเช่น การพรางตัว ปลาบางชนิดใช้ Bioluminescence เพื่อพรางตัวจากผู้ล่า พวกมันจะปล่อยแสงออกมาจากด้านล่างของลำตัว เพื่อให้แสงนั้นกลืนไปกับแสงที่ส่องลงมาจากผิวน้ำทำให้ผู้ล่าที่อยู่ด้านล่างมองไม่เห็นเงาของพวกมัน การดึงดูดเหยื่อ ปลาบางชนิดใช้ Bioluminescence เพื่อล่อเหยื่อ พวกมันจะมีอวัยวะเรืองแสงที่คล้ายกับเหยื่อตัวเล็กๆ เมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ พวกมันก็จะจับกินทันที การสื่อสาร สิ่งมีชีวิตบางชนิดใช้ Bioluminescence เพื่อสื่อสารกัน พวกมันจะปล่อยแสงออกมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัย ดึงดูดคู่ หรือระบุตำแหน่งของตัวเอง การป้องกันตัว ปลาหมึกบางชนิดจะปล่อยเมฆหมอกเรืองแสงออกมาเมื่อถูกคุกคาม หมอกเรืองแสงนี้จะทำให้ผู้ล่าสับสน และเปิดโอกาสให้พวกมันหลบหนีไปได้ เพื่อให้เข้าใจ Bioluminescence มากยิ่งขึ้น เราสามารถทำการทดลองง่ายๆที่บ้านได้ โดยใช้สารเคมีที่หาซื้อได้ทั่วไป ต้องระมัดระวังและทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัด ตัวอย่างเช่น การทดลองทำสารเรืองแสง โดยใช้ลูมินอล ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำปฏิกิริยากับสารออกซิแดนต์ เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ในที่ที่มีตัวเร่งปฏิกิริยา เช่นเหล็ก จะเกิดการเรืองแสงสีน้ำเงินขึ้นมา การทดลองนี้แสดงให้เห็นหลักการพื้นฐานของ Bioluminescence ได้อย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าลูมินอลไม่ใช่สารที่ใช้ใน Bioluminescence จริง ๆ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาเคมีที่ปล่อยแสงออกมาได้ ในชีวิตประจำวันเราอาจไม่ค่อยได้สัมผัสกับ Bioluminescence โดยตรง แต่จริง ๆ แล้วมันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของโลก และยังมีการนำไปประยุกต์ใช้ในหลายด้าน เช่น การแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ใช้ Bioluminescence เพื่อตรวจหาเชื้อโรคในร่างกาย หรือเพื่อติดตามการทำงานของยา การเกษตร Bioluminescence สามารถใช้เพื่อตรวจสอบคุณภาพของดิน หรือเพื่อตรวจสอบการปนเปื้อนของสารพิษในอาหาร การเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม Bioluminescence สามารถใช้เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำ หรือเพื่อตรวจสอบการรั่วไหลของสารเคมีในทะเล อนาคตของ Bioluminescence นั้นสดใสและน่าตื่นเต้น นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษา Bioluminescence อย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจกลไกการทำงานของมัน และเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น การสร้างแสงสว่างชีวภาพ นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามสร้างพืชหรือสิ่งมีชีวิตที่สามารถเรืองแสงได้ด้วยตัวเอง ซึ่งอาจนำไปสู่การลดการใช้พลังงานในการให้แสงสว่าง การพัฒนาเซ็นเซอร์ชีวภาพ Bioluminescence สามารถใช้เพื่อสร้างเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การรักษาโรคมะเร็ง นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาการใช้ Bioluminescence เพื่อนำส่งยาไปยังเซลล์มะเร็งโดยตรง การค้นพบ Bioluminescence ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับเรา ได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และศักยภาพในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ ปรากฏการณ์เรืองแสงลึกลับใต้ทะเลไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงาม
แต่ยังเป็นแหล่งความรู้และแรงบันดาลใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้เราได้เรียนรู้และค้นคว้าต่อไป แสงสีฟ้าที่วูบวาบในความมืดมิด อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ใครจะรู้ในอนาคตเราอาจสามารถควบคุม Bioluminescence ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนำมาใช้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ที่โลกกำลังเผชิญอยู่ก็เป็นได้ ลองจินตนาการถึงเมืองที่สว่างไสวด้วยแสงชีวภาพ พืชที่เรืองแสงได้ในยามค่ำคืน หรือเรือดำน้ำที่พรางตัวด้วย Bioluminescence ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้จริงในอนาคต หากเรายังคงศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Bioluminescence อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การศึกษา Bioluminescence ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความหลากหลายทางชีวภาพของโลก และความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตที่เรืองแสงได้เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ซับซ้อนและเปราะบาง หากเราทำลายสภาพแวดล้อมของพวกมัน เราก็อาจสูญเสียความรู้และโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปด้วย ดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญกับการศึกษาและอนุรักษ์ Bioluminescence เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของมนุษยชาติ มาร่วมกันสำรวจความลับของแสงปริศนาใต้ทะเล และค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้น Bioluminescence ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในทะเลเท่านั้น ยังมีสิ่งมีชีวิตบนบกที่สามารถเรืองแสงได้เช่นกัน เช่น เห็ดเรืองแสง หรือแมลงบางชนิด การศึกษา Bioluminescence ในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ก็สามารถนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ และการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเห็ดเรืองแสง เพื่อหาวิธีเพิ่มความสว่างของแสงที่เห็ดปล่อยออกมา หากทำได้สำเร็จ เราอาจสามารถใช้เห็ดเรืองแสง เป็นแหล่งแสงสว่างทางเลือกในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ได้ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาการใช้ Bioluminescence ในการสร้างภาพทางการแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคที่เรียกว่า Bioluminescence Imaging BLI ซึ่งใช้ Bioluminescence เพื่อติดตามการทำงานของเซลล์ในร่างกาย เทคนิคนี้มีประโยชน์อย่างมากในการวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง BLI ทำงานโดยการใส่ยีนที่สร้างลูซิเฟอเรสเข้าไปในเซลล์ที่ต้องการติดตาม เมื่อเซลล์เหล่านั้นทำงาน ลูซิเฟอเรสก็จะทำปฏิกิริยากับลูซิเฟอริน และปล่อยแสงออกมา แสงนี้สามารถตรวจจับได้จากภายนอกร่างกาย ทำให้เราสามารถเห็นภาพการทำงานของเซลล์เหล่านั้นได้แบบเรียลไทม์ เทคนิค BLI มีข้อดีหลายอย่าง เช่น มีความไวสูง ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และสามารถใช้ติดตามการทำงานของเซลล์ได้ในระยะยาว ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับการวิจัยทางการแพทย์ ในอนาคต เราอาจเห็นการใช้ BLI อย่างแพร่หลายในการวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆ เช่น การตรวจหาเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้น หรือการตอบสนองของร่างกายต่อการรักษา Bioluminescence ยังมีศักยภาพในการนำไปใช้ในการสร้างวัสดุเรืองแสงแบบใหม่ นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามสร้างวัสดุที่สามารถเรืองแสงได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สีเรืองแสง หรือไฟฉายที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ การสร้างวัสดุเรืองแสงแบบนี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็มีความเป็นไปได้ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาโครงสร้างและคุณสมบัติของลูซิเฟอรินและลูซิเฟอเรส เพื่อหาวิธีสังเคราะห์สารเหล่านี้ในห้องปฏิบัติการ และนำไปผสมกับวัสดุต่างๆ เพื่อให้ได้วัสดุเรืองแสงที่มีประสิทธิภาพ หากเราสามารถสร้างวัสดุเรืองแสงแบบนี้ได้สำเร็จ มันก็จะปฏิวัติวงการแสงสว่าง และนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Bioluminescence เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง และมีศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ อย่างมากมาย การศึกษา Bioluminescence อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนา Bioluminescence เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของพวกเราทุกคน มาร่วมกันสำรวจโลกแห่งแสงปริศนา และค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติด้วยกัน แสงเรืองรองใต้ทะเลไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงาม แต่เป็นสัญญาณแห่งความหวัง ให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง